ชีวิตเช้าของเมื่อก่อนนะคะ เวลาพี่จะลุก ตื่นขึ้นจากเตียงนอนเนี่ย มันเจ็บหัวเข่าไม่มีกำลังเสียการทรงตัว แต่พี่ก็ต้องอดทนน่ะต้องมาทำงานนะ ก็ต้องมาทำงานแบบเจ็บๆเนี่ยแหละที่จะไปบ่นจะไปอะไรมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ก็ต้องเก็บไว้ในใจ ชีวิตพี่ก็อยู่ด้วย 1น้ำมันจะทำอะไรก็ต้องเอาน้ำมันมาทาก่อนทาน้ำมันก่อนแล้วก็ในกระเป๋าพี่นี่น้ำมันเพียบทุกยี่ห้อจะเอาอะไรอ่ะทาตลอดพอรู้สึกเจ็บทา 2ที่รัดเข่า 3ร่มเพื่อยันน้ำหนักเนี่ยอุปกรณ์ในใช้ชีวิตของพี่เนี่ยพี่ใช้อย่างเงี้ยแหละเวลาเดินก็เดินกระเพกกระเพกเดินขาลากอ่ะใครเห็นก็จะถามเป็นอะไรอ่ะ ชื่อสุชาวดีวชิระโรจน์ประภาค่ะปัจจุบันอายุ53 ปี อาชีพปัจจุบันเจ้าหน้าที่การเงินขององค์กรแห่งหนึ่งค่ะเป็นมาตั้งแต่ปี 60 แล้วค่ะไม่ว่าจะเดินหรือจะยืนอ่ะมันจะขามันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยจนกระทั่งคนข้างๆยังได้ยินเลยค่ะหลังจากนั้นมา1 ปีมาเป็นเยอะก็ปี 61 เดินขึ้นบันไดบ้านอ่ะตกใจคือมันเสียการทรงตัวขาเราอ่ะเราทรงตัวไม่ได้เราต้องเอามือ จับบันไดเพราะว่าที่บ้านไม่มีราวบันไดค่ะเราก็เอาเดินขึ้นสี่ขาเลยอะตกใจมากเลยตอนนั้นที่บ้านไม่มีใครอยู่ด้วยค่ะตกใจมากเลยตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอะมันเริ่มเจ็บขาข้างเดียวนะเจ็บข้างซ้ายเริ่มเป็นหนักขึ้นเดินพื้นราบอย่างเงี้ย เดินไม่ได้ค่ะคือน้ำหนักอะคือเราเดินแล้วเราทรงตัวไม่ได้ เราต้องมีที่จับ นะคะอย่างเช่นต้องมีร่มจับก็คิดต้องหาตัวช่วยก็เลยต้องมีที่รัดเข่า ตอนแรกรัดข้างเดียวรัดข้างที่เจ็บข้างซ้ายพอเจ็บข้างซ้ายเราก็ต้องใช้ขาข้างขวาปรากฏว่าตอนนี้ขาข้างขวาเจ็บทั้งสองข้างเลยหัวเข่าสองข้างเลยชีวิตเราต้องอยู่ด้วยที่รัดเข่าอะค่ะไม่งั้นเราเดินไปไหนไม่ได้จริงๆมันเจ็บอยู่ข้างในหัวเข่าอะค่ะมันเจ็บทุกครั้งที่เราก้าวไปในที่สาธารณะเนี่ยเราจะมีร่มก็จะเป็นไอ้หัวจุกที่เขาไว้คล้ายๆกึ่งไม้เท้าค่ะร่มคนแก่จะมองเราอะอายนะคะอายนะเวลาเราไปไหนมาไหนแต่ต้องพกนะก็ไม่พกไปไหนไม่ได้นะ ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเนี่ยค่ะเชื่อไหมพี่ไม่ค่อยกล้าข้ามถนนอะเพราะเขาจะรู้ไหมว่าเราเจ็บขาอะไรเงี้ยถ้าจะข้ามถนนนะต้องเอาแบบชัวร์จริงๆอะแบบรถไกลๆเลยนะถึงจะกล้าเดินได้เพราะพี่คิดว่าพี่วิ่งไม่ได้ ต้องค่อยๆลากขาไปอะ หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มซื้อ พวกคอลลาเจนอะไรที่เขาว่าดีอ่ะแบรนด์ดังๆอะไรเนี่ยมาทานเขาบอกต้องทาน3 เดือนอะไรเงี้ยเวลาทานเราต้องผสมน้ำแล้วก็นะเราก็ต้องทานต่อเนื่องแล้วก็ทานนะทานต่อเนื่องนะคะแต่ก็3 เดือนแล้วก็เหมือนเดิม ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมพี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนหลายยี่ห้อแล้วก็น้ำมันอะไรว่าดีนี่แพงๆเนี่ยซื้อมาทาไม่รู้จะทายังไงเยอะมากอะ2 ปีครึ่งถึง3 ปีอะค่ะที่รักษามาเงี้ยจนกระทั่งโอ้ไม่ไหวแล้วคือพี่ไม่อยากคิดเป็นเงินอะถ้าคิดแล้วก็เครียดใช่ไหมโอ้โหมันก็เยอะอะนะ ก็จนกระทั่งวันหนึ่งอะคือพี่ดูในเฟซนะคะดูใน Facebook ก็มาเจอพรีม UC2 ค่ะแล้วเขาดูรีวิวสินค้านะคะแล้วก็จะมีผู้รีวิวท่านหนึ่งอะอาการคล้ายๆพี่เลยอะ ลองดู <laughs> สักตั้งนะถ้าว่าคิดนะถ้าเกิด กินอันนี้ไม่หายก็จะไม่กินแล้วนะ <laughs> จะไม่หาจะไม่ซื้อแล้วไงคิดว่าเนี่ยคิดอยู่ในใจนะคะว่า แต่คิดว่ามีความมั่นใจอะค่ะเพราะดูจากข้อมูลสินค้าภาพรวมแล้วสินค้ามีคุณภาพแล้วก็น่าเชื่อถือทางเจ้าหน้าที่ของพรีม UC2 ค่ะพี่ก็อธิบายแบบนี้แหละอาการแบบนี้นี่นี่นี่อะไรเงี้ยน้องเขาบอกว่ารู้สึกเป็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะต้องทานติดต่อกัน นะคะประมาณ3 เดือนนะคะแล้วเดือนที่3เนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น2 เดือนแรกนะคะพี่ก็กินเช้าท้องว่างเนี่ยทานละ1 เม็ดง่ายมากเลยเนาะแล้วก็ดื่มน้ำปุ๊บพอตอนคืนก่อนนอนก็ง่ายมากหยิบมาเม็ดนึงตักน้ำปุ๊บ นอนเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากพรีม UC2 เนี่ยทานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา เดือนที่1ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดือนที่2เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดือนที่3นะพอเริ่มประมาณกลางเดือน หัวเข่ารู้สึกเจ็บน้อยลงค่อยๆนะคะเจ็บน้อยลงเฮ้ยรู้สึกว่ามันมี feedback ที่ดีหัวเข่าที่มีอาการเจ็บเนี่ย รู้สึกความเจ็บปวดมันลดลงที่รัดเข่าพี่ก็ ค่อยๆไม่ใช้แล้วพี่สามารถเดินได้แต่ขณะที่เดินนี่อาจจะเจ็บมันยังเจ็บอยู่นะแต่มันลดลงพี่ก็เลยโทรไปปรึกษาน้องน้องก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเดือนที่4พี่ก็เริ่มทานแค่ วันละ1 เม็ดพอเดือน4เดือน5เดือน6เนี่ยแล้วค่อนข้างลดลงจนกระทั่งที่รัดเข่าพี่อ่ะพี่ไม่ใช้เลยพี่สามารถเดินได้พี่ก็สังเกตอาการก็ค่อนข้างดีขึ้นดีขึ้นพี่ก็ตัดสินใจทานจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะเจ็บหัวเข่าถ้าถามว่าถ้าจะประเมินจาก10เนี่ยตอนนี้ ดีขึ้น9ค่ะน้ำมันทิ้งหมดเลย <laughs> น้ำมัน ที่รัดเข่าไม่ใช้ที่ไม้ยันร่มไม่ใช้ปัจจุบันไม่ใช้เลยเดี๋ยวนี้เราขึ้นบันไดสะพานลอยอะไรเงี้ย เราสามารถเดินขึ้นได้ โอ้โฮดีใจมากลงก็แต่ลงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชินแต่ก็พยายามลงที่โดยที่ไม่จับราวบันไดแต่ก็ทำได้แล้วค่ะก็ดีใจ <chuckles> พี่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ครอบครัวของเราก็แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยค่ะเพราะว่าพี่ได้ทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวค่ะ
พรีม ยูซี-ทู อความิน วิทยาการฟื้นฟูข้อเสื่อมที่ต้นเหตุ สุขกายสบายข้อ มีจำหน่ายที่ร้านภูมิใจไทย ร้านตำรับไทย หรือสอบถามโทร 099-539-7926